ไปดูกันที่ China อี วี ครับ สิ่งที่น่าสนใจของข่าววันนี้ก็คือไอตัวรถ อี วี ครับ สัญญาณล่าสุดครับ ทะลักทลายเข้าไปในยุโรปเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าสัญญาณพุ่งเนี่ยเขาเรียกว่า jump almost quarters almost a quarter this year ปริมาณของรถจีนนะที่เป็น อี วี เนี่ยทะลุทะลวงเข้าไปในยุโรปเนี่ยเละเทะ และตอนนี้รถรถจีนมันไปยึดตลาดในยุโรปพอสมควร สิ่งที่ยุโรปไม่อยากให้เกิดมันเกิดขึ้นแล้ว นี่คือยอดขายนะรถ อี วี จากจีนไปยุโรปของปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยคุณดูนะปีแล้วทั้งปี สองพันยี่สิบสาม คือแท่งนี้ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเอาแค่ quarter แรกมันก็ซัดมาเท่านี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเกินมันเกิน quarter ไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แล้วโมเมนตัมแท่งต่อไปหรือ quarter ต่อไปมันจะมากกว่านี้อีกแล้ว beat ฮะแล้วดูการเจริญเติบโตของรถ อี วี ในในยุโรปนะที่จีนส่งไปเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องคุณเห็นไหมเติบโตเติบโตเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะแบบ growth เป็นแบบนี้เลยนะโอ้โหสุดๆอ่ะให้วิเคราะห์นิดนึงทำไมเขาถึงเกิดเทรนด์นี้ล่ะ แล้วทำไมมันรัฐบาลทางยุโรปเนี่ยถึงยอมให้มันเกิดเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่าปีก่อนๆเนี้ยไอ้ที่นำเข้าไปแล้วมันโตขึ้นแบบเนี้ยมันคือรถยี่ห้อยุโรปเองนั่นแหละที่ไปตั้งโรงงานในจีน รถต่างๆเนี่ยเทสลา Volkswagen นะ Honda เนี่ยยังรถญี่ปุ่น รถยุโรป รถอเมริกันเนี่ยที่ไปตั้งโรงงานในจีนแล้วส่งจากจีนกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยถูกตีว่าเป็นรถจากจีนนะฮะแต่ว่าไอ้รถแบบนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกเพราะมันเป็นบริษัทยุโรปก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้concern อะไรมันก็พุ่งขึ้นมา แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคือไอ้แท่ง quarter เนี่ยที่มันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยถ้าเราลงไปเจาะ detail ลึกๆเนี่ยครึ่งหนึ่งมันคือของจีนไปแล้วไงไอ้แท่งเนี้ยที่บอกว่าขึ้นมาสูงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าปริมาณการส่งย้อนกลับไปของจีนเนี่ยที่บอกว่ารถยุโรปเนี่ยมาตั้งโรงงานที่จีนแล้วส่งย้อนกลับไปถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ปริมาณรถที่ส่งย้อนกลับไปเนี่ยมันเป็น เอ็ม จี กับ บี วาย ดี ครึ่งหนึ่งนะเนี่ยเขาบอกว่า ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งอะนะฮะปัดกันครึ่งๆแล้วกันเป็นของยุโรปที่มาผลิตจากจีนส่งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นรถจีนที่ผลิตกลับเข้าไปนะ เอ็ม จี กับ บี วาย ดี เพราะฉะนั้นตอนนี้วิกฤตเลยนะ significant มากนะคือมันเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วก็ increase rapidly rapidly แปลว่าเร็วมากนะตอนนี้ก็มีการเติบโตของรถยี่ห้อจีนเลยเนี่ยส่งยุโรปเละเทะตอนนี้ยุโรปแก้เกมลำบากเพราะอะไรครับลูบหน้าปาจมูกจะขึ้นภาษีใช่ไหมได้นะฮะถ้าขึ้นภาษีเนี่ย เอ็ม จี บี วาย ดี โดนแต่ว่าคนที่จะโดนด้วยก็คือ Tesla Volkswagen Honda แล้วคุณก็รู้ว่า Volkswagen เนี่ยพึ่งพาจีนมากนะไม่มีจีนเนี่ย Volks ตายไปแล้วนะ Volks เนี่ยต้องล้มละลายแน่นอนนะไม่มีประเทศจีนนะเพราะว่าตลาดจีนแกบุกมาเยอะนะแล้ววันนี้เนี่ย threat ทั้งนั้นเลยนะงั้นใครลงทุนโฟกเนี่ยเหนื่อยพอสมควรนะบอกเลยว่าโฟกเนี่ยหนักท่ามกลาง geopolitics เนี่ยโฟกเนี่ยจะดูเป็นเหยื่อทันทีงั้นหลังจากนี้จะแก้ยังไงน่าสนใจนะลูบหน้าปาดจมูกแน่นอนขึ้นภาษีตรงนั้นโดนตรงนี้ขึ้นภาษีตรงนี้ก็โดนตรงนั้นนะฮะโดนของตัวเองนี่แหละนี่ฮะพอพูดยังไม่ทันขาดคำนะผมไปเช็คอีกข่าวหนึ่งจาก South South China Morning Post ก็มีทานรายงานทันทีนะว่า ตอนนี้ที่ยุโรปมีการเรียกประชุมด่วน ยุโรปเนี่ยกำลังจะมีการปรับภาษี เขาใช้ว่าปรับภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เรียกว่าขึ้นภาษี แต่ว่าแน่นอนครับจะมีการปรับขึ้นภาษี ในรายงานของ South China Morning Post เนี่ยไม่ได้ระบุนะว่าจะปรับขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขาบอกว่าจะมีการ disclose หรือว่าเปิดเผยออกมาในสัปดาห์หน้า งั้นเพื่อนๆติดตามให้ดีว่าสัปดาห์หน้าเขามีมติกันว่ายังไงนะ ว่าจะแก้เกมนี้ยังไง แล้วจะขึ้นเท่าไหร่ แล้วลูบหน้าปาดจมูกไหม แล้วหรือมันจะเป็น conditionally increase หรือว่าขึ้นแบบมีเงื่อนไขอะไรแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าขึ้นแบบมีเงื่อนไขแล้วยังไง จะระบุเลยไหมว่ารถแบรนด์จีนโดนเท่านี้ รถแบรนด์ <laughs> อะไรขนาดนั้นเลยไหมนะ ถ้าบอกว่าถ้าบอกกันขนาดนั้นเนี่ยผมมองว่าโลกนี้สงสัยกีดกันการค้ากันแบบ extreme กันเรียบร้อยแล้วนะฮะว่ากันเป็นยี่ห้อไปแล้วนะฮะเรียกว่ายี่ห้อนี้เอาภาษีเท่านี้ สงสัยต้องไปดูผู้ถือหุ้นด้วยไหมนะฮะว่าบริษัทนี้ผู้ถือหุ้นจีนเยอะ <laughs> ภาษีเต็มต้องอะไรกันแบบนี้ไหมนะฮะสุดๆนะตอนนี้การกีดกันการค้ามันมันลง detail ไปค่อนข้างมากแล้วนะมันไม่ได้ตั้งกฎกว้างๆอีกต่อไป บอกก่อนนะผมเนี่ยไม่ได้รับเงินสปอนเซอร์ใดๆจากใครทั้งนั้นนะแล้วผมค่อนข้างระมัดระวังตัวเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีนะถ้าคุณจะสังเกตว่าผมเนี่ยไม่ได้รับอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะเป็น stakeholder เพราะผมกลัวมากเลยเรื่องของการวิเคราะห์นะฮะถ้ามันจะมาเอฟเฟกการวิเคราะห์ผมนะแล้วผมไม่สามารถเอฟวิเคราะห์ได้อย่างเป็นกลางเนี่ยผมก็จะไม่รับนะสปอนเซอร์ที่อยู่ใน stakeholder นะฮะถ้าเป็นขนมนมเนยผมรับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์ต่างๆขนมนมเนยนะฮะมาโฆษณาใน The Big Secret ได้นะครับไม่ใช่ไม่รับสปอนเซอร์นะ <laughs> อะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องนะได้หมดนะฮะแต่ว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนเนี่ยผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะเพราะว่าผมอยากจะพูดคุยกับเพื่อนๆแบบจริงใจนะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่ามีวาระซ่อนเร้นอีกนะอ๋ออาจารย์วิเคราะห์อย่างนี้เพราะว่าจะไปเชียร์อีกเจ้าอะไรอะไรเงี้ยนะก็ไม่เอาดีกว่านะเรื่องแบบนี้ ข่าวเบาไปหนักไปนะสนุกมากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะฮะผมพยายามเลือกข่าวที่มันปัจจุบันทันด่วนนะแล้วก็เป็นเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องติดตามให้ฟังแล้วกันขอบคุณที่ติดตามสวัสดีทุกคน Have a nice day บ๊ายบายนะครับ